เหตุผลที่คนบางคนรวยแล้วอย่าไปคิดนะคุณถ้าคุณหาความสุขไม่ได้ตอนนี้ฟังดีๆตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีเงินอยู่เท่าไหร่ มันคือการ practice ไม่ว่าคุณจะรวยขาดเงินขาดหรือเป็นหนี้หรืออะไรก็ตามมันคือการฝึกมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ เพราะว่า ถึงแม้คุณรวยแล้ว เรื่องนั้นก็ยังต้องฝึกอยู่มันไอ้ เคล็ดลับความสุขเนี่ย บางคนไม่มันไม่ใช่ตัวแปรเรื่องเงินอย่างเดียวคือเงินเนี่ยมันทำให้ง่ายขึ้นอ่ะโอเคต้องยอมรับเงินมันทำให้มีความสุขง่ายขึ้นมันทำให้สะดวกสบายมากขึ้น คนส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่เก็ตเรื่องนี้ไงเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวรอรวยก่อนแล้วค่อยมีความสุขเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอรวยก่อนเดี๋ยวฉันต้องไปถึงจุดหมายก่อนฉันต้องไปถึงความสำเร็จก่อนฉันถึงจะ ประสบความสำเร็จฉันถึงจะยอมอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้แต่ผมกล้าพูดเลยถ้าคุณยังไม่มีความสุขตอนนี้ ถ้าคุณไม่เรียนรู้ถ้าเราไม่เรียนรู้ความสุขตอนนี้เนี่ย เราจะ ความสำเร็จจะมาช้ามาก เพราะว่า vibration คลื่นของความสำเร็จมันมาจากความสุข ใช่ป่ะเวลาคุณมามีความสุขเนี่ยคุณได้ทั้งสองอย่าง ผมเพิ่งอ่าน คำคมจากอับราฮัมฮิกส์ เพิ่งอ่านคำคมจากอับราฮัมฮิกส์มา ดีมากเลยอับราฮัมฮิกส์ที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ผมนับถือมากเพราะว่าทุกคำที่เขาพูดมันเป็นความจริงมันใช่ ผมอยากจะ ให้ทุกคนเข้าใจอันนี้บอกว่า เขาพูดคำนี้บอกว่า the success you're looking for is joy
อืม
ความสำเร็จที่คุณกำลังหาอยู่ มันคือความปิติสุขนั่นเอง คุณไม่ได้ใช้ต้องการเงินเป็นหลักอันหลักคุณไม่ได้ต้องการไอ้รถ Rolls Royce เป็นหลักคุณไม่ต้องการให้รถไอ้บ้านหลังใหญ่ๆนั้นเป็นหลักไม่ใช่ แต่คุณต้องการความปิติสุข เพราะฉะนั้นฝึกการมีปิติสุขในวันนี้เลยหาความแล้วจริงๆความปิติสุขนี่มันหาได้ง่ายๆหาด้วยหา รอบตัวได้ง่ายๆนะครับหาแค่คุณเรา appreciate แค่คุณรู้ไหมว่า วันนั้นเล่าให้ใครฟังก็ไม่รู้บอกว่าเนี่ยคุณเห็นไหมว่า เพลงคลาสสิกเนี่ยแค่ไปนั่งใน YouTube เนี่ย แล้วแค่ฟังหนึ่งเพลงเนี่ยโอ้โห
อาจารย์บอก
เฮ้ย มันมีเพลงแบบนี้ตั้งเยอะแล้วฟังแค่ฟังอันเดียวนี่แบบว่า
รู้สึกรวยใช่ไหม
ซึ้งจน รู้สึกรวยมากรู้สึกซึ้งมากเฮ้ยแต่มันมีอย่างนี้อยู่เต็ม YouTube นะนั่งฟังทั้งวันทั้งคืนยังได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกรวยมากรู้สึกว่าทำไมมนุษยชาตินี้ร่ำรวยมากแล้วยังไม่พูดถึงหนังสือต่างๆซึ่งสามารถโอ้โห บางเล่มเราสามารถอ่านฟรีได้ใน YouTube ฟรีได้ใน Google นะครับดาวน์โหลดมาเป็น PDF อ่านทั้งวันทั้งคืนก็ไม่จบ นี่แหละนี่คือสำคัญ เข้าใจเรื่องนี้เลยว่า เข้าใจเรื่องนี้ไว้เลยว่า เราเป็นคนสร้างความปิติสุขได้เลยนะครับไม่ต้องไปรอทั้งสิ้น สิ่งที่คุณ the success you want จำเขียนคำนี้ไว้เลย the success you want ความสำเร็จที่คุณต้องการ ก็คือความปิติสุข หลายคนแบบ อะไรอะ นิยามความสำเร็จว่าต้องเป็น สุดๆเท่านั้นต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นต้องเป็นอะไรอะ ต้องเป็นตำแหน่งที่หนึ่งของ อะไรเขาอาจจะในวงการขายตรงเขาก็จะมีไดมอนด์มีอะไรของเขาอะต้องไปเขานิยามความสำเร็จของเขาไว้ตรงนั้นแล้วถ้าไม่ได้เขาจะไปแกว่งความสุขไว้ตรงนั้นตั้งไกลแล้วถ้าไม่ได้ก็จะมีความทุกข์ อย่าเป็นคนแบบนั้นคุณสามารถที่จะมีความสุขได้แม้เป้าหมายมันเป้าหมายที่ตั้งไว้ใจไว้ตั้งแต่แรกมันอาจจะยังไม่มาแต่มันกลายเป็นอย่างอื่นไปแทนก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้น บางคนเช่น บางคนพ่อแม่ยัดเยียดเป้าหมายมาให้ เช่นต้องลูกต้องเรียนวิศวะนะลูกต้องเรียนหมอนะลูกต้องเรียนแบบนี้เท่านั้นนะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เมืองไทยอย่างเดียวนะวันนี้เมืองนอกก็มีเพียบที่ว่า พ่อแม่ อเมริกาเนี่ยเพียบที่พ่อแม่แบบยัดเยียดความฝันของเขามาให้ลูกแล้วลูกโคตรจะทนทุกข์ทรมานเลยบอกว่าลูกฉันก็ไม่ได้อยากเรียนหมอแล้วไม่รู้จะเรียนไปทำไมแล้วแต่ว่าพ่อแม่บอกว่านี่มันเป็นเกียรติยศของวงตระกูลถ้ากูมีกูจะเชิดกูจะยืดได้ผมบอกได้เลยพ่อแม่คุณจะต้องหยุดเรื่องแบบนั้นได้หยุดเอาความฝันของคุณไปยัดเยียดให้ลูกปล่อยให้ตรงสิ่งที่คุณจะสอนให้ลูกมากที่สุดดีที่สุดเลยคือสอนให้เขามีความสุขด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ ต้องควรจะสอนให้ลูกทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขด้วยตัวเอง ไม่ใช่ไปยัดเยียดความฝันของตัวเองแล้วบอกว่าเนี่ย เธอต้องเป็นนี่สิ่งนี้สิ่งนี้เธอต้องมารันธุรกิจต่อ เพราะว่ามันเป็นชื่อเสียงของวงตระกูลมันเป็นหน้าตาของฉันมันเป็นอะไรเงี้ยอย่าเอาหน้าตาของคุณเอาหน้าของพ่อแม่มาทำร้ายลูกให้ลูกมีความทุกข์ทั้งชีวิตโอเคเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นลูกคุณจะทำไงต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับข้อแรกคือคนที่ไม่มีความสุขเมื่อกี้นี่ก็มีคนเล่าให้ฟังใครก็เล่าให้ฟังว่าที่เราคุยกันนะบอกว่า
นิดหน่อย
มีเพื่อนๆที่แบบรวยมากๆมาจากตระกูลร่ำรวยโอ้โหมรดกตกทอดมาเพียบเลยคือไม่ต้องทำงานทั้งชีวิตและอายุน้อยๆอายุไม่ต้องมากอายุก็แบบ อายุไม่มากแต่ว่าไม่ต้องทำงานทั้งชีวิตแล้วแต่ทำไม จิตตก มีจิตตกเยอะมากเลย เช็ดเหงื่อหน่อย
ข้างนี้ ข้างนี้
<laughs> เช็ดเหงื่อหน่อย เหตุผลนั่นก็คือข้อหนึ่งไม่รู้จุดประสงค์ของชีวิต คุณไปดำเนินชีวิตตามความคิดคนอื่นคุณไปดำเนินชีวิตตามสิ่งที่พ่อแม่ยัดเยียดมาให้ ตามไอ้มรดกที่พอดีตกทอดมา พอดีมรดกนี้อาจจะเป็น ที่ดิน ที่มันอยู่ตรงนี้ก็ได้คุณอันนี้ไม่ได้พูดถึงเจาะจงอันนี้นะแต่พูดถึงบอกว่าสมมติว่าคุณได้มรดกที่ดินที่มาติดทะเลหัวหินคราวนี้แหละจริงๆมันกลายมาเป็นภาระว่าเฮ้ยฉันสงสัยต้องทำโรงแรมแล้วว่ะฉันสงสัยต้องทำร้านอาหารแล้วว่ะฉันสงสัยต้องเพราะว่ามันแต่คุณจะคิดไม่เที่ยงแล้วบอกว่าเฮ้ย ถ้าฉันไม่มีมรดกอันนี้เลยฉันทำอะไร อะไรที่มันตอบโจทย์ชีวิตของฉันจริงๆ ใช่ไหมโชคดีที่ผมไม่ได้มีมรดกตกทอดอะไรมาเป็นแบบนั้นก็ ตัดสินใจเป็น conductor เคลียร์ทุกอย่างถ้าผ้าขาวหมดทุกอย่างเราเริ่มสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆแล้วสิ่งนั้นแหละมันทำให้คุณมีความสุขเวลาคุณตามเป้าหมายของคุณจัดจุดประสงค์ที่มันเป็นตัวเราเองจริงๆไม่ใช่คนอื่นมายัดเยียดให้เรา คือมันโชว์ศักยภาพมันโชว์แสดงออกการตัวตนของคุณไงเพราะตัวคุณของไม่มีใครเหมือนอ่ะคุณไม่ใช่ไปเป็นถูกเป็นหุ่นเชิดจากใครใครมานั่งเป็นหุ่นเชิดชักใยคุณว่าเฮ้ยอะ ทำอย่างนี้นะเอาหัวโขนใส่ทำแบบนี้นะทำแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมารันธุรกิจนี้ให้พ่อนะทำไมเคยเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> จะไปขายเกือบไปขายน้ำเงี้ยวแล้วใหม่นะเนี่ยคนเนี้ยเกือบไปขายน้ำเงี้ยวแล้วคน
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ใช่เกือบโดนจับไปใส่ขาย
พ่อบอกว่าได้เดือนละเป็นแสนเลยนะถ้าทำอ่ะ
เออ
โอ้โห
เออ
เยอะนะเออ
ตอนนั้นก็เยอะใจก็อยากได้เงินแต่ว่าอยากได้อิสรภาพมากกว่า
เออ เงินแสน ใช่แล้ว
นะคะก็เลยเลือกที่จะฟังขอบคุณที่หวังดีแต่ที่ชีวิตฉัน
เออ
แล้วก็ปฏิเสธคุณพ่อ
ใช่เออตอนนั้นฟังขอบคุณที่หวังดีโอเคลุงก็ฟังอ่ะ
ใช่
คุณนะครับทุกคนหลายคนคุณไม่รู้ตัวหรอกหลายคนก็รู้ตัวเหมือนกันแต่มันทำให้อึดอัดใจ ว่าเฮ้ย เราถูกชักใยหรือเปล่าเราถูกคนอื่นควบคุมบงการชีวิตหรือเปล่า
อืม
คุณต้องพิจารณาตรงนี้ดีๆนะตรงนี้โคตรสำคัญเลยเพราะว่ามันคุณจะไม่มีทางมีความสุขเลยถ้า มัน break free มันมีอิสระไม่ได้แล้วการอิสระนี่มันก็มาจากหนึ่งสิ่งคือเราหาเงินด้วยตัวเองด้วยพอหาเงินด้วยตัวเองนี่
ใช่
พลังงานมาเลยเว้ยเรารู้สึกว่าเราปีกกล้าขาแข็งเราไม่ต้องฟังเขาอะเราไม่ต้องแบบเฮ้ยโอเคเงินของคุณเก็บไปผมหาได้เยอะกว่าเยอะ
เออจริง
จริงอะเงินเก็บไปพ่อแม่ไม่ต้องผมหาเงินได้เยอะกว่าเยอะใช่ไหมใหม่
เออใช่คือตอนเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าธุรกิจพ่อนี่ก็มูลค่าเป็นพันล้าน
อืมอืม
อืม
ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจ อยากได้ไหมไม่อยากได้เพราะรู้
อืม
เพราะ
ว่าต่อให้เป็นพันล้าน อิสรภาพและเงินที่เราได้เนี่ยเต็มที่เลยก็เดือนหนึ่งไม่เกินแสนอยู่ดี
อืมใช่
อืม
แล้วก็อยากจะใช้อะไรมันก็ใช้ไม่ได้ด้วยแล้วก็ไม่มีความสุขใช่เป็นระบบกงสี
ระบบกงสี ใช่ไหม อืม
อืม
ก็เลยเลือกที่จะทำแบบของเราอะแล้วก็ใช้ตามที่เราสบายใจ
อืม
อยากทำก็ทำอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากหยุดก็หยุด
อืม
ใช่แต่ตอนนี้ได้
แบบอาจารย์แบบนี้
อะไรนะ
อืม
แบบอาจารย์แบบนี้
ใช่
ใครจะไปคิดว่ามันจะมีชีวิตแบบนี้อยู่จริงๆเที่ยวไป
อืม
จริงจริง
ด้วย ชีวิตดีด้วยเงินเข้าไปด้วย
ใช่ อืม
มีแต่คนดีแบบว่าคนที่รู้สึกดีล้อมรอบ
ใช่
อืม
ความสุข
<laughs> ก็เลยเลือกที่จะไม่เอาเงินนำทางชีวิต
ใช่แล้ว
แต่ว่าเอาความสุขนำทาง
ใช่พอความสุขนำทางเงินดันเข้ามาเยอะกว่าอีก
ใช
ตอนนี้
่
แบบว่าเป็นเดือนละล้านแล้วเดือนละแสนกาจอ
<laughs>
เด็ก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 
แกเกินแล้วเกินเดือนละล้านละ
จริงนะ
ก็เคยบอกอาจารย์ไปแล้ว
เกินสามแล้วนี่โอ้โห3 ล้านแล้วครับ
แต่บอกอาจารย์ว่าอย่าบอกใคร
สาม
<laughs> บ้าไปแล้ว
วันละแสนเออใช่ไหมต้องวันละแสน
โอเคอ่ะ อยากได้แบบนี้ไหมทุกคนอยากได้แบบนี้ไหมแต่ก่อนเลยเริ่มจากความสุขของตัวเองก่อนโอเคเปล่าเริ่มจากความสุขของตัวคุณเองนั่นเป็นเกณฑ์ที่สำคัญที่ อย่าไป แบบคือไงมนุษย์เราตื่นเกิดขึ้นมาคนละแบบกันหมดอ่ะเข้าใจป่ะไม่ใช่ว่าพ่อแม่เกิดมาเป็นหมอแล้วเราต้องเป็นหมอตามหรือพ่อแม่เกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็มองในไอเดียของเขาบอกว่าเราต้องเป็นแบบนี้เราเลยต้องทำแบบนี้เพราะฉะนั้น คิดให้เที่ยงคิดแบบว่าเอาจุดประสงค์ของตัวเองแล้วอย่าไปฟังที่เขาบอกว่าลูกอย่าเห็นแก่ตัวนะเฮ้ยมึงอย่าเห็นแก่ตัวเลยทำไมเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละถูกแล้วเพราะคุณต้องถามใจตัวเองว่าตกลงชีวิตใจเนี่ยมันเป็นตัวไกด์สำคัญของคุณใจเนี่ยเป็นอะไรที่จักรวาลส่งมาเป็นสิ่งที่คล้ายๆกับเป็น GPS ให้คุณ ว่าอันเนี้ยมาถูกทางแล้วพอไกด์ที่ว่า เหมือนกับว่าถ้าคุณไปผิดทางปั๊บมันจะไม่มีความสุขเลย นี่แหละคือนี่คือไกด์ที่เจ๋งที่สุดแล้ว เพราะว่าคุณจะไปฟังใครอะถ้าคุณฟังบอกว่าโอเคตอนนี้รายได้ดีที่สุดคืออาชีพนี้เพราะฉะนั้นฉันทำอาชีพนี้เลย
อืม
สอบให้ได้ติดงี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะ
อืม
คุณจะไปฟังไกด์ที่ไหนแล้วเมืองต่างประเทศคนละประเทศก็ต่างกันหมดเลยตกลงกูฟังไกด์ที่ไหนบางคนนี่ถ้าไม่มีไกด์เจ๋งๆไม่มีไกด์ที่เที่ยงจริงๆเนี่ย เขาก็เป๋หลงหายอะไรไปหมดเลยแต่ไกด์ที่เจ๋งที่สุดคือหัวใจของคุณเอง นี่คือแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ยอมฟังอันนี้นะคือไม่เคยมีใครบอกเขาอะพอใครมาพอบอกให้ฟังหัวใจตัวเองคนก็บอกมึงเห็นแก่ตัวมึงเอาแต่ใจตัวเองอะไรอะ
บางคนกลัวแบบกลัวโดนว่าอกตัญญู
ใช่เรื่องนี้ต้องสอนด้วยเพราะว่า เรื่องนี้ยังต้องทำมาเป็นคลิปเลยว่ะ หรือว่าต้องสอนมาเป็นใน audiobook ดีกว่าเดี๋ยวดราม่าแต่จริงๆแล้ว <laughs> ประเด็นคือ คนเข้าใจผิดเรื่องคำว่าอกตัญญูมากจริงๆเรื่องนี้แบบว่ามันทำลายชีวิตของคนเยอะมาก
อืม
มันทำร้ายชีวิตของคนที่เข้าใจผิดเยอะมากเพราะว่าเขาดันไป อะไรอะ ต้องคิดว่าตัวเองต้องทำสิ่งโน้นต้องทำสิ่งนี้ต้องปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ยอมทำ คือแบบไม่ยอมทำสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ยอมทำสิ่งที่ตัวเองใช่ปฏิเสธไม่เป็นแต่ไป ทำสิ่งที่ ไม่ใช่อ่ะพูดง่ายเป็นเครื่องมือของคนอื่นอ่ะแต่ว่าคิดว่ากลัว
อืม
ว่าคนอื่นจะมาว่าฉันว่าไม่อกตัญ ว่าไม่กตัญญู
อืม
คุณเข้าใจผิดแล้วเรื่องบางเรื่องมันไม่เกี่ยว
อืม
โอเคไหมมันไม่เกี่ยวเรารักคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเราเป็นผู้มีพระคุณแต่บางเรื่องการที่ไม่เดินตามไอเดียของเขาไม่ได้หมายความว่าไม่กตัญญูนะอย่างใหม่ก็ไม่ยอมไปทำธุรกิจที่บ้านก็ไม่ได้เรียกว่าไม่กตัญญูตอนนี้พ่อกลับมา ชื่นชมใหญ่เลย
ใช่
เฮ้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเคยไปช่วยงานที่บริษัทแต่ว่าเหมือนพอเราลด ความ นับถือตัวเองอะแล้วยอมทำตามคนอื่นอะคนอื่นก็จะไม่นับถือเราเหมือนกันก็เขาก็ไม่ได้มองว่า
ใช่
คนนี้เก่งหรืออะไรแต่ว่าวันนี้พอออกมาแล้วสร้างเนื้อสร้างตัวได้
อืม อืม
กับแบบ ให้เกียรติ
ใช่
กับแบบ
คนรอบตัวใช่ไหม
มีความสุขอะเวลาคุณพ่อด้วย
ญาติญาติ อ๋
ญาติญาติด้วยกับชื่นชมเราให้คนอื่น
อ อืม อืม
ได้ยินแต่เขาไม่ชมแต่เราตรง
อืม
อืม
ๆซึ่ง อาจารย์เคยบอกว่า จริงๆเนี่ยใหม่มีคุณสมบัติของ billionaire นะหรือว่านักธุรกิจพันล้าน
อืม อืม
ก็คือ มันมีความดื้อ คนที่เป็นมหาเศรษฐีมันจะมีความดื้อ
อืม ใช่
ดื้อในตัวเอง
ใช่
แล้วก็ทำในสิ่งที่ฉันอยากจะทำ
ใช่
อืม
วันนี้คุณมีเปล่า
ใช่
ความดื้ออ่ะ
จริง
อยากให้ทำตามใจอ่ะมันไม่ใช่ดื้อกับใครอ่ะคุณแค่ทำตามใจตัวเองแค่นั้นเอง
คน ใช่แล้ว ทุกคนที่เป็น billionaire สำเร็จเนี่ยผมไปอ่านหนังสือ 21 Secret 21 ความลับของคนที่เป็นหลักพันล้านพันล้านเหรียญนะไม่ใช่พันล้านบาท หนึ่งในอันหนึ่งเลยคือ เขาทำตามหัวใจตัวเองเขา ไม่ฟัง เขากล้าที่จะแบบว่า มันไม่ใช่อะสิ่งที่คุณพวกคุณพูดกฎของพวกคุณกูว่ามันไม่ใช่
อืม
เขาตามใจตัวเองแต่คนที่มันเป็นคนธรรมดาคนแล้วไม่มีความสุขด้วยนะคือเลี้ยงถูกเลี้ยงจนเชื่อง
อืม
เข้าใจป่ะเวลาคุณเกิดมาเนี่ย เคยสอนไปในคอร์สไหนวะจำไม่ได้ไอ้คำว่าเลี้ยงให้เชื่องเนี่ยน่าจะเป็นจักรวาลเข้าข้างคุณหรือสักอย่าง
อ่า
หรือว่าอ่ะประมาณเนี่ยเวลาคุณเกิดมาเนี่ย ทุกคนจะรุมคุณแล้วก็บอกว่า ฉันจะเลี้ยงให้เชื่องฉันจะ ไม่ใช่ว่าไม่พ่อแม่อย่างเดียว
สวรรค์ส่งฉันมาเกิด
สวรรค์ส่งสารมาเกิดเออใช่ใช่ใช่
อ่า
เขาจะสังคมเนี่ยจะมีมาตรการของเขามาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งศาสนาทั้งรัฐบาลทั้งพ่อแม่ทั้งสังคมทั้งนนนี่จะมีกฎเกณฑ์ของเขาที่แม่งตั้งกันมาแล้วเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โห แล้วก็ มาจะมาบอกต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะเอาให้เชื่องเลยเอาให้แบบแล้วใครถ้าเกิดใครทำตัวแบบว่า ครับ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 จะถูกชมว่าเป็นคนดีครับครับครับเดินเดินหลังค่อมๆผ่านลูกใหญ่ ครับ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 จะถูกชมว่าโอ้ถูกเลี้ยงง่ายจัง
เลี้ยงง่ายจัง
นั่นแหละมึงกำลังถูกเลี้ยงให้เชื่อง เข้าใจป่ะ
อืมอืม
มี
ใช่ลากคอได้เลยมีคอมียะ
อืมจูงจมูก
เชือก
จูใช่ใช่ใช่
<laughs> ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาหาอาจารย์
อืม
เราอะกดตัวเองแล้วก็ไม่กล้ามีปากมีเสียงกับตอนนั้นมีแม่เลี้ยง
อืม
ไปช่วยงานพ่อก็มีแม่เลี้ยง
อืม
เราก็พยายามถ่อมตัวทำตัวเล็กๆตอนนั้นยังไม่เจออาจารย์แต่ว่าได้ยินอาจารย์พูดผ่านไลฟ์คำหนึ่งบอกว่าคนเราอะ
อืม
จะไม่ให้เกียรติและไม่นับถือคนที่ยอมอ่อนข้อยอมแบบ
อ๋อใช่
แล้วเอาคีย์นั้นอะเอามาใช้โอ้โห
อืม อืม
ไปเลยจ้ะสบายเลยชีวิตแบบดีขึ้นืเลยกับคน
อ มอ๋อ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่กลางหรืออะไรนะคะแต่ว่า บางทีที่เรากดตัวเองเกินไป
อืม
คือเมื่อก่อนน่ะจะคุยกับพ่อยังไม่กล้าเลย
อืมใช่
เออ
แล้วคุณรู้ไหมว่าในจะหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพ่อแม่คุณอาจจะชมคุณว่าอาจจะชมสมมติลูก5
แต่ได้
คน พ่อแม่อาจจะชมคนนี้ สี่คนโอ้ยเชื่อฟังพ่อแม่โน่นนี่เด็กดีโน่นนี่ทำตามหมดอยู่ในกรอบอยู่ในอะไรอยู่ในกรอบพ่อแม่วางไว้มันเชื่อฟังหมดเลยเป็นคนเชื่อว่างอนสอนง่ายแต่มันอาจจะมีคนคนหนึ่งที่แม่งแบบ
เด็กดีอ่า
จะผ่าหล่อผ่ากรจะไปทำตามใจของมันเองมันจะคิดของมันเองมันจะไปแล้วมันจะไม่ค่อยดื้อมันจะถูกตีบ่อยๆมันจะออกมันจะแบบโดดเรียนบ่อยๆมันจะไปคิดอะไรก็ แต่คุณรู้ไหมว่า เวลาโตขึ้นน่ะ พ่อแม่พูดถึงไอ้คนนั้นน่ะด้วยความยำเกรงบางอย่างด้วยความเคารพบางอย่างไอ้คนที่มันดื้อคนที่มันไม่ยอมทำตามคนที่มันแบบพ่อแม่คุยด้วยความภูมิใจว่าไอ้คนนั้นมันเป็นมันไปของมันเอง ฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยเหมือนใหม่เลย
อาจารย์เคยพูดคำนี้กับหนูจำได้ตอนที่หนูได้ร้านแรกประมาณเดือนสองเดือนอะ
ใช่ไหม อืมอืมอืม
โอ้โหมันแบบ ดีใจแบบเออจริงด้วยตอนที่ไปเจอพ่อพ่อเขาแบบโอเคเรารู้ว่าเขาภูมิใจบางอย่าง
อืม
แต่เขาจะไม่ชมกับเรานะแต่เขาจะไปชมให้คนอื่นฟัง
อืม อืมนั่นแหละคุณ
อืม
ฝากข้อนี้ไว้เพราะว่าส่วนใหญ่สังคมไทย เราจะถูกเลี้ยงมาอย่างนี้ว่าต้องเป็นเชื่อว่านอนสอนง่ายถึงจะเป็นคนกตัญญูแต่เวลาคุณว่านอนสอนง่ายเนี่ยคุณกำลังถูกคำคิดคนอื่นเข้าใจป่ะ ว่า คนผู้นำความคิดคนของโลกเนี่ยเยอะๆไปหมดเลยที่ว่าไม่ได้ว่านอนสอนง่ายนะเว้ยไม่ใช่บอกว่า
อืม
ถูกจับวางหมากได้ง่ายๆเลยอ่ะพระพุทธเจ้ายกตัวอย่างเป็นตัวอย่างใช่ไหม เขาก็มีความคิดของเขาเองเขาไม่ได้ฉันไม่จำเป็นต้องไปเป็น กษัตริย์หรือพระราชาฉันไปเป็นผู้นำความคิดนั่นเป็นอีกแบบหนึ่งฉันเป็นผู้นำคนอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ถึงได้อยู่มาถึง 2,500 ปีนี่ไงความ หลักคิดของท่านปัญญาของท่านถึงได้อยู่มาถึง 2,500 ปีไงเพราะว่าเขาคิดเที่ยงไงเขาฉันไม่จำเป็นต้องเชื่อสิ่งที่คนอื่นฝังสมมา
อืม อืม
ฉันคิดของฉันเองใช่ไหม ก็ถือว่าถ้าภาษาคนอื่นจะใช้คำว่าดื้อ
อืม
แต่ภาษาของ คนที่สูงส่งทางจิตวิญญาณเขาจะบอกว่า คนคนนี้มี โคมไฟของเขาเอง ใช่ไหม มีแสงสว่างของเขาเองเขาทำตามแสงสว่างของเขา
อืม
ใช่ไหมแต่คำนิยามของคนอื่นที่แบบว่ามันขัดใจจังเว้ยทำไมคนนี้แม่งไม่ทำตามที่กูบอกดื้อ
อ่ะ
ใช่ไหม ดื้อแต่คนที่มันทำตามแบบ ทำตามเขาเรียกอะไรเข็มทิศในหัวใจของเขาเองทำตามไอเขาเรียกแสงอะไรแสงนำทางในหัวใจของเขาเองซึ่งทุกคนมามีมาหมดนะทุกคนที่มาเนี่ยเกิดมาเกิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีแสงนำทางแบบของตัวเองหมดด้วยหัวใจของตัวเองไอ้ไกด์นั่นคือหัวใจของคุณแหละ แต่ว่าถ้าคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขามีหัวใจดวงเดียวคุณซะเมื่อไหร่เขาก็หัวใจกับคนละดวง
อืม
แต่ทำไมเอาหัวใจของเขามาจำกัดหัวใจเรา
โอ้โ
อืม
เข้าใจป่ะ
หอ่ะช่วยกันแชร์หน่อยแล้วดีมา
<laughs> วันนี้ต้องให้เขาไปฟังกันนี่ผมว่าพวกคุณต้องไปฟังนะอันนี้มันนี่ is a must อะไรนะขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉันกับสวรรค์ส่งฉันมาเกิดสองอันเนี้ยของจองด้วยขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉันกับสวรรค์ส่งฉันมาเกิดอันนี้เนี่ยคุณจะแบบเหมือนลุงอะลุงมาตอนแรกนี่คือคุณรู้จักลุงใช่ไหมล่ะ
สวรรค์ โอ้โห
ลุงมาตอนแรกก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่ามาหาผมตอนแรกเขาบอกว่า ร้องไห้หนักมากร้องไห้ในใจอะหนักมากเขาหาทางของชีวิตไม่เจอเขาแบบว่าถูกก็เหมือนกันเนี่ยถูกฟังเสียงคนอื่นเยอะเกินไปคนนั้นก็ว่าอย่างง้นคนนี้ก็ว่าอย่างนี้ญาติผู้ใหญ่คนนั้นก็ว่าอย่างง้นอย่างนี้เขาหาทางของชีวิตไม่เจอ แต่พอเขาได้ฟังของไอสิ่งที่ปลดล็อกแบบเพละของเขาออกมาเลยนะคือขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉันเขายังแบบว่ามาขอบคุณจนถึงผมถึงทุกวันนี้เลยว่าที่ทำ audiobook ชุดนี้ออกมามันไม่มีใครทำในประเทศนี้มันไม่มีใครกล้าเข้าใจป่ะส่วนใหญ่ก็แบบว่าเชื่อตามๆกันไปเชื่อตามๆกันไปเนี่ยไอเชื่อตามๆกันไปนี่โคตรอันตรายเลย
อืม
ใช่ไหมมันทำให้ประเทศเราไม่เจริญมันแบบว่าเชื่อตามๆกันไป อย่าเชื่อตั้งแต่ครั้งแรก จงหาความจริงด้วยตัวเองจงหาความจริงด้วยตัวเองโดยเอาอะไรเป็นไกด์อ่ะก็นี่ไง หัวใจของคุณอ่ะเพราะว่าสวรรค์ส่งหัวใจมาให้เราทุกคนคนละดวงเป็นไกด์เพราะฉะนั้นเวลาคุณเนี่ย เช็คว่า หัวใจฉันบอกว่าอะไรวะ มันใช่หรือเปล่า
อืม
คุณลองไปพิจารณาดูเองก็ได้ยังไม่ต้องเชื่อผมตั้งแต่ครั้งแรกลองไปพิจารณาดูเอง แต่ เชื่อผมเถอะ คอร์สนี้โคตรเจ๋ง
จริงๆขอบคุณที่หวังดีกับสวรรค์ส่งฉันมาเกิดเนี่ยก็เป็นสองอันที่แบบประทับใจที่สุดเหมือนกัน
อืม
นะคะจริงๆมันควรจะเป็นข้อคู่มือของคนไทยเลยด้วยซ้ำเพราะว่าคนไทยแบบถูกกด
อืม
ถูก ถูกกดความสามารถกด
อืม
ความเป็นตัวเองอะมาเยอะมากๆทุกคนควรจะมีติดบ้านคือคุณซื้อไปชุดหนึ่งคุณฟังทั้งบ้านอะ
จริง จริง อืม
แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณมันเริ่มใช้หัวใจนำทางแล้วมันก็จะเจริญขึ้นแน่นอน
อืม
ก็คู่นี้ ราคา จริงๆแล้วมันอันละ 3,900 เนาะ
อืม
ก็
เป็นคอร์สเป็นมินิคอร์สทั้งคู่
เป็นมินิคอร์ส
ถ้าซื้ออย่างให้เขาให้ option เขาถ้าซื้ออย่างหนึ่งเท่าไหร่ถ้าซื้อสองอันเท่าไหร่ อืม
ถ้าซื้ออันนึงนะคะ วันนี้ 1,900
เฮ้ยไม่ได้ ถูกไป เดี๋ยวคนที่คุณซื้อไปเขาจะมาว่า ไม่ได้
ถ้าวันนี้สวรรค์ส่งฉันมาเกิดหรือว่าขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉัน1อันนะคะ 1,900
เฮ้ย โอเค
เห็นไหมใช้หัวใจนำทาง
เลยตำเลยเลยตำเลย เลยตำเลยละ
แล้วมันก็ชนะเห็นไหมคะอ่ะแต่ว่าถ้า2อันนะมันก็จะเป็น 3,800 วันนี้ก็คือ เท่าไหร่คะ
3,799
3,500 บาท ถูกนะถูกนะคะถ้าคู่กัน
โอเค
3,500